สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาที่ปากท่อราชบุรีนะครับ มาพบเกษตรกรที่ปลูกผักต้องบอกว่าปลูกมาเป็น 40 ปีนะฮะแล้วก็ปลูกผักหลายชนิด สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่แนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ผมรัตนันท์เต็มดวงครับ อยู่ที่ตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อราชบุรีครับ
อยู่ที่ ปากท่อราชบุรีคุณพี่ปลูกอะไรครับ
ตอนนี้ปลูกมะเขือยาวครับ
ปลูกมะเขือยาว
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วพี่
ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วนะฮะรู้จัก 4T ได้ไง
รู้จักจากเพื่อนที่มาขายผักที่เมืองด้วยกัน
อ๋อที่ตลาดศรีเมืองตลาดใหญ่ของราชบุรีนะครับ
ครับผม ครับ
ก่อนที่จะไปรู้จัก 4T เห็นบอกว่าเจอปัญหา
ปัญหาลูกแกนมันแรงเยอะมาก
ลูกแกนแมลงเยอะ
ครับ
เห็นบอกว่าผลกระทบจากการใช้สารเคมีเป็นไงบ้างนะ
<laughs> ลูกมันแกนกระด้างไปเลยอ่ะไม่อวบไม่ใหญ่อะไรเลย
อ๋อ เพราะว่าเราไม่รู้ก็ผสมยาผิดพลาดไปบ้าง
อ่าใช่ครับ
ผลมันก็เลยแกนมันไม่สวยตอนนั้นเครียดไหม
อ่า โอ้เครียดมากฮะ
ได้ยินชื่อเสียงเรียงนาม
ได้ยินเขาโฆษณาฉีดแล้วใหญ่ฉีดแล้วยาวฉีดแล้วสวยก็เลยอยากลองมั้ง
ใหญ่ยาวสวยแค่นี้
<laughs>
<laughs> ก็เลยไปหาตัวแทนเลย
แต่
ที่ตลาดก็มีตัวแทนอยู่อ่ะแล้วพี่เอามาใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับเอามาใช้คู่นี้ใช่ไหมเห็นบอกว่าใช้2ตัวเลย
อ่าใช่ต้องตัว
อันนี้ก็คือ 4T
ครับ
กับ Booster
อ่า
อันนี้ตอนน้ำ20 ลิตรพี่ใช้ไงครับเอ้ยน้ำ200 ลิตรเนาะ
ก็ใช้8ช้อนกับ
ครับช้อนเล็กๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ประมาณ8ช้อนต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ แล้วใช้ Booster ฮะ
ใช้บูสเตอร์30 ซีซี
30 ซีซีเองนะครับต่อน้ำ200 ลิตรคู่เนี้ยผสม2 อย่างเอง
ได้ อ่าเอา
อย่างอื่นน่ะ
อย่างอื่นไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลย แล้วพี่ฉีดยังไงครับกี่วันครั้งกี่วันครั้ง
7 วันครั้งครับ
สัปดาห์ละครั้งเองนะครับท่านผู้ชมในมะเขือยาวความเปลี่ยนแปลงหลังฉีดที่เห็น
สวยมากเลยอะฉีดแล้ว ใบเขียวขึ้นลูกสวยขึ้น
ใบเขียว
อวบใหญ่ยาวเลยอะ
ลูกสวยอวบใหญ่และยาว
ครับ
จากลูกแค่แกนไม่สวย
เปลี่ยนให้เห็นทันตาเลย
ภายในกี่วันพี่ประมาณที่เห็น
ภายประมาณ2 วันก็เห็นผลแล้ว
เริ่มจากที่ใบก่อนนะใบมันเขียว
อ่ะ
แล้วเห็นบอกว่าลูกนี่สวยมากเลย
สวยมาก
เงาเลื่อมเป็นมันเลย
เงามากแม่ค้าชอบมากเลย
<laughs> แม่ค้าชอบคนขายก็ชอบดิเห็นบอกไม่ต้องออกไปส่งตลาดเลยแม่ค้าโทรจองเลยพี่
อ่าหัวจอง
พอใช้ 4T เนี่ยพวกสารเคมีลดลงไหม
ลดลงเยอะเลยครับไม่ได้ถึงกับหยุดแต่เราก็ใช้น้อยลง
อ๋อบางกรณีที่มันเจอปัญหาจริงๆมาดูที่ผลผลิตพื้นที่ของพี่ตรงนี้แปลงนี้ตอนนี้เหลือ2
อ่าใช่
ไร่
ส่องไหล
จากเดิมเนี่ยก่อนใช้ 4T เนี่ยผลผลิตมันเป็นยังไงครับ
ตัดรอบหนึ่งก็ได้ประมาณตันนะครับ
แต่หลังจากฉีด 4T กับ Booster เป็นประจำหนึ่งรอบการตัดพี่ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น2 ตัน
2 ตันเลยนะ
ครับ2 ตัน2 ตันต่อรอบ100%
100% เลยนะครับ พอบอกราคาได้ไหมว่าโลเท่าไหร่
ตอนนี้36
ก็ราคาขายส่งนะฮะ36 บาท อดีตเคยได้รอบละตันนะครับ หลังจากการใช้คู่นี้ได้รอบละ2 ตันนะครับ ก็ผลผลิตเป็นที่น่าประทับใจนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ รายได้เปลี่ยนไหมฮะ
เปลี่ยนขึ้นเยอะนะ
1 เดือนที่ผ่านมาเห็นบอกว่าได้ไปเป็นแสนเลยใช่ไหมฮะ
แต่แสนกว่าแล้ว
คุ้มไหมพี่คู่เนี้ย
คุ้มมากๆเลยครับ
คู่หนึ่งเท่าไหร่
1,200
1,200ฉีดได้กี่รอบพี่
10 รอบ
1,200นะครับและเนี่ยแค่รอบละ100 กว่าบาทยังไงก็คุ้ม พี่มีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านนะครับ เพื่อให้เกษตรกรที่ปลูกผักอื่นๆ หรือมะเขือยาวเนี่ยได้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ
ลองใช้กันดูนะครับโฟร์ทรีใช้ดีลูกยาวลูกสวยผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ
เป็นคำยืนยันจากพี่นันปากท่อ
ครับ
ราชบุรีพบกันที่ตลาด
ครับ จริงนะ
ศรีเมืองนะครับ ถ้าอยากพบพี่เขาพบที่ตลาดศรีเมืองได้โอเค วันนี้ทีมงานโฟร์ทรีต้องขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับและขอบคุณคุณพี่มากครับที่อนุญาตให้เรามาเยี่ยมนะครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ